เมื่อวันอาทิตย์ที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วัดกลางธนรินทร์ อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ได้จัดพิธีฉลองกุฏิที่พักสงฆ์ อาคาร แปดสิบ ปีหลวงพ่อธัมมชโย โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระครูปริยัติกิจจานุกูล เจ้าคณะตำบลบ้านแป้ง เจ้าอาวาสวัดจินดามณี เป็นประธานสงฆ์ นำประกอบพิธีกรรม ซึ่งทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า จากนั้นคณะสงฆ์ได้อาราธนาพระปริตรและเจริญพระพุทธมนต์ ในส่วนของคณะเจ้าภาพผู้ใจบุญได้เป็นประธานนำกล่าวคำถวายต่างๆดังนี้ กัลยาณมิตรเพียรใจโรจนสินวิไล พร้อมด้วยกัลยาณมิตรอรลักษณ์เบญจอาทรศิริกุล นำกล่าวคำถวายอาคาร ส่วนทางด้านกัลยาณมิตรกสินายงกุลวัฒน์ พร้อมด้วยกัลยาณมิตรโสรยา สิริสิรินดา นำกล่าวคำถวายปัจจัยสี่ ทางด้านกัลยาณมิตรอุษาสกุลไทย พร้อมด้วยกัลยาณมิตรดรุณี โรจนสินวิไล นำกล่าวคำถวายไทยธรรม จากนั้นแพทย์หญิงสุภจีศรีเกต กัลยาณมิตรณัชชานันท์เกตวิเชียรชัย นำกล่าวคำถวายภัตตาหาร และในงานบุญครั้งนี้คณะเจ้าภาพได้ร่วมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติใจค่ะ และในโอกาสนี้พระครูปริยัติกิจจานุกูล ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่มาร่วมงานทุกท่าน ส่วนไฮไลท์งานบุญในครั้งนี้ค่ะ คณะเจ้าภาพและสาธุชนได้ร่วมกันประกอบพิธีเปิดป้ายกุฏิที่พักสงฆ์อาคาร แปดสิบ ปีหลวงพ่อธัมมชโย ซึ่งอาคารหลังนี้สร้างเสร็จภายใน เก้า เดือน โดยมีคณะเจ้าภาพสนับสนุนการสร้างกุฏิแต่ละห้อง พร้อมทั้งมีป้ายชื่อของผู้ที่ร่วมบุญติดอยู่ด้านบนประตูด้วย เพื่อระลึกนึกถึงบุญใหญ่ที่ได้สั่งสมมาร่วมกันค่ะ นอกจากนี้สาธุชนยังได้ร่วมกันถวายผ้าป่า เพื่อทำนุบำรุงวัดกลางธนรินทร์ด้วยความปลื้มปิติในบุญ ซึ่งในครั้งนี้ค่ะทีมข่าวบุญ News ได้สัมภาษณ์ความปลื้มปิติใจของเจ้าภาพที่ได้ทำบุญสร้างกุฏิหลังนี้ มาให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันด้วยค่ะ
ปลื้มปิติใจ ได้มาฉลองอาคารใหม่ได้ได้มาเป็น เจ้าภาพถวายไทยธรรมได้เป็นเจ้าภาพประธาน สร้างได้หนึ่งห้องนะคะ ลูกปลื้มมากถ้าพูดถึงบ้านเกิดหลวงพ่อแล้วลูกปลื้มอยากมาทำบุญที่นี่อนุโมทนาบุญทุกท่านกับเจ้าภาพทุกท่านเลยที่มาร่วมกันสร้างอาคาร แปดสิบ ปีหลวงพ่อธัมมชโยแล้วก็เสร็จลุล่วงไปได้ด้วยภายในเก้าเดือน ปลื้มมากค่ะ สุดท้ายนี้ลูกอยากกราบบูชาธรรมหลวงพ่อขอให้หลวงพ่อหายไวๆนะเจ้าค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงหลวงพ่อได้ออกมาปฏิบัติธรรมนำพาลูกๆ เล่าธรรมะให้ลูกฟังทุกวัน ช่วยนำพาลูกๆทุกคนสร้างบุญสร้างบารมี ลูกจะติดตามตามติดพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ไปทุกภพทุกชาติ สร้างบารมีไปทุกที่ทุกสถานนะคะ กราบสาธุค่ะ
วันนี้ปลื้มใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาร่วมฉลองกุฏิที่พักสงฆ์นะคะ บูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโยนะคะ แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโยค่ะ ก็ครอบครัวของปิ่นก็มีความเขาเรียกว่ามีความตั้งใจเลยนะคะ พอทราบข่าวว่าวันนี้จะเป็นวันฉลองกุฏิที่พักสงฆ์นะคะ เพราะว่าวันที่เราเริ่มตอกเสาเข็มเนี่ยค่ะ ครอบครัวของปิ่นก็ได้มาร่วมตอกเสาเข็มนะคะ เป็นปฐมฤกษ์นะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ฉลองชัยชีตังเมนะคะ ที่จะฉลองกุฏิที่พักสงฆ์บูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโยในวันนี้นะคะ ก็ถือว่าลูกๆเนี่ยได้บุญใหญ่นะคะ แล้วก็มามาสร้างที่พักสงฆ์กับหลวงพ่อเนี่ยก็คืออยากจะได้บุญกับหลวงพ่อนะคะ แล้วก็อยากเชื่อมสายบุญกับหลวงหลวงพ่อนะคะ ก็มีความตั้งใจทั้งครอบครัวเลยนะคะ ที่ที่จะทำให้อาคารนี้สำเร็จแล้วก็ชีตังเมอย่างเช่นวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าลูกๆทุกคนพร้อมใจกันนะคะ ที่จะสร้างทุกสิ่งนะคะ เพื่อน้อมบูชาธรรมหลวงพ่อให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์อย่างเช่นวันนี้ค่ะ ก็ต้องบอกว่าปลื้มปิติใจมากๆเลยค่ะ ชีวิตนี้ก็ขอติดตามหลวงพ่อไปทุกๆบุญนะคะ สร้างบุญสร้างบารมีติดตามหลวงพ่อไปจนถึงที่สุดแห่งธรรมค่ะ ก็ต้องบอกว่าปลื้มใจแล้วก็ชีตังเมแล้วก็ไม่ทอดทิ้งหลวงพ่อนะคะ ต้องบอกว่าลูกหญิงคนนี้ก็หัวใจเกินร้อยเกินล้านค่ะ